สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
ต้อนรับคุณผู้ชมเข้าสู่รายการแก๊ง4 โมงเย็นอยู่กับผมธนะชัย ณ นครครับ
ดิฉันพรรณรุ้ง คุ้มพงษ์พันธ์ค่ะ
กลับมาเกาะติดกับภาวะตลาดหุ้นไทยในเวลาประมาณ4 โมงเย็นกันนะครับ
ตลาดหุ้นไทยภาคเช้าวันนี้นะคะ ปิดอยู่ที่ระดับ 1,501.07 จุดนะคะ ลดลงไป 9.96 จุดนะคะ หรือ 0.66% ด้วยมูลค่าการซื้อขาย 50,764 ล้านบาท การซื้อขายหุ้นช่วงเช้านะคะ ก็ถือว่ามีการเคลื่อนไหวอยู่ในแดนบวกแล้วก็แดนลบสลับกันไปนะคะทำจุดสูงสุดที่ระดับ 1,507.63 จุด และแตะจุดต่ำสุดที่ระดับ 1,493.52 จุดค่ะ
ครับในช่วงของการเปิดตลาดภาคบ่ายดัชนีก็ยังคงอยู่ในแดนลบเช่นเดียวกับภาคเช้านะครับล่าสุดดัชนีอยู่ที่
ค่ะ
1,500 จุดพอดีเลยนะครับปรับตัวลงมาประมาณ 10.30 จุดมูลค่าการซื้อขายกว่า 76,598 ล้านบาทแนวรับในช่วงของบ่ายวันนี้นะครับทางเทคนิคนั้นอยู่ที่ประมาณ 1,490 จุดนะครับหากหลุดจาก
ค่ะ
1490 เนี่ยแนวรับถัดไปก็อยู่ที่บริเวณ 1480 นะครับอย่างไรก็ตามวันนี้จะเห็นได้ว่าดัชนีนั้นลงไปจุดต่ำสุดอยู่ที่ประมาณ
อืม
1,493 จุดแล้วก็สามารถที่จะค่อยๆดีดกลับขึ้นมาได้นะครับส่วนแนวต้านสำคัญนั้นก็ยังคงอยู่ที่บริเวณ 1,500 จุดหากหลุดขอโทษนะครับหากสามารถที่จะ ขึ้นมาเหนือ 1,500 จุดได้ก็จะมีแนวต้านอยู่ที่บริเวณ 1,505 จุดนะครับผมนี่ก็เป็นความเคลื่อนไหวของภาวะตลาดหุ้นไทยนะครับอย่างไรก็ตามหุ้นไทยเองก็ถือว่า เคลื่อนไปในทิศทางเดียวกับทางด้านตลาดหุ้นของเอเชีย
ค่ะ
นะครับผมที่ค่อนข้างที่จะแกว่งตัวอยู่ในกรอบค่อนข้างที่จะแคบนะครับหรือไซด์เวย์นั่นเองนะครับเดี๋ยวเราไปดูความเคลื่อนไหวของหุ้นเอเชียกัน หุ้นเอเชียวันนี้จะเห็นได้ว่านิกเกอิประเทศญี่ปุ่นปิดตลาดปรับตัวลงมา 218 จุดเปลี่ยนแปลงลบ 0.72% ของเกาหลีนะครับบวกขึ้นมาได้ 20 จุด ขณะที่ไต้หวันลงไป 83 จุด ห้างเซ็งฮ่องกงนะครับปิดตลาดบวกขึ้นมาได้เล็กน้อย 49 จุด ขณะที่เศรษฐธรรมสิงคโปร์ล่าสุด ปรับตัวลงไป 26 จุดนะครับมาเลเซียบวกขึ้นมาได้ 4 จุด แล้วก็เซี่ยงไฮ้คอมโพสิตประเทศจีน ปิดตลาดบวกขึ้นมาได้ 20 จุด ฟิลิปปินส์บวก 76 จุด เวียดนามวันนี้ปรับตัวลงไปเล็กน้อย 0.88 จุด แล้วก็อินโดนีเซียบวก 31 จุดนะครับก็ บวกไม่เยอะนะครับแต่หุ้นที่บวกก็บวกไม่เยอะ
ค่ะ
ลงก็ลงไม่เยอะนะครับผมแล้วก็วันนี้วันศุกร์ด้วยนะครับนักลงทุนส่วนใหญ่ก็อย่างที่บอกกัน
อืม ใช่ค่ะ
รับทราบกันคือ ไม่อยากห่อของกลับบ้านกันมากนักนะครับผม
ค่ะ มาดูในส่วนของหลักทรัพย์ที่มีส่วนในการกดแล้วก็ดันดัชนีในภาคเช้านะคะ เริ่มกันที่หลักทรัพย์ที่มีส่วนในการกดดัชนีมากที่สุด 5 อันดับแรกค่ะ อันดับที่ 1 AOT ลดลงไป 1 บาท 25 สตางค์ส่งผลต่อดัชนี 1.57 จุด อันดับที่ 2 ปตท.ค่ะ ปรับตัวลดลงไป 50 สตางค์ส่งผลต่อดัชนี 1.25 จุด อันดับที่ 3 PTT EP ลดลงมา 2 บาท 50 สตางค์ส่งผลต่อดัชนี 0.87 จุด อันดับที่ 4 Advance ลดลงมา 3 บาท ส่งผลต่อดัชนี 0.78 จุด และอันดับที่ 5 KBank ลดลงมา 3 บาท 50 สตางค์ ส่งผลต่อดัชนี 0.73 จุดค่ะ
AOT ล่าสุด 60.50 บาทนะครับ เท่ากับช่วงของการปิดตลาดภาคเช้าพอดีนะครับ ขณะที่พี่ปอนะครับล่าสุดอยู่ที่แนวรับพอดีนะครับนั่นก็คือ 40 บาทนะครับแหมนักลงทุนหลายคนบ่นนะครับ ราคาหุ้นปตท.มีการย่อตัวลงมาต่อเนื่องนะครับผมหลายๆคนไปติดอยู่ที่บริเวณ40
ใช่ค่ะ
บาทต้นๆ
อืม
นะครับผมก็รอเด้งอยู่นะครับ บางคนถามว่าเจ้ามือหายไปไหนนะครับผม ในส่วนของพี่เทพนะครับ PTTEP ล่าสุดนะครับก็ยังคงอยู่ในแดนลบนะครับ เนื่องจากว่าราคาน้ำมันดิบเมื่อคืนนี้มีการย่อตัวลงมานะครับผม ล่าสุดราคา 111.50 บาทนะครับผม Advance นะครับ หุ้นขนาดใหญ่ตัวหนึ่งนะครับ ตอนนี้ 170 บาทนะครับ
ค่ะ
แล้วก็ในส่วนของ KBank นะครับตอนนี้ก็ 139.50 บาทนะครับแหม หลังจากที่ เมื่อวานนี้ไทยพาณิชย์แจ้ง เงินปันผลออกมานะครับ
ค่ะ
ปรากฏว่าก็อาจจะ ต่ำกว่าที่นักวิเคราะห์เขาคาดกันไว้เล็กน้อยนะครับ วันนี้หุ้นแบงก์ก็เลยสะดุ้งกันไปทั้งกลุ่มเลย
อืม ใช่ค่ะ
นะครับ
มาต่อกันที่หลักทรัพย์ที่มีส่วนในการดันดัชนีกันบ้างนะคะ 5 อันดับแรกของภาคเช้าค่ะ อันดับที่ 1 OR ปรับตัวเพิ่มขึ้นไป 75 สตางค์ ส่งผลต่อดัชนี 0.76 จุด อันดับที่ 2 CPO ค่ะ ปรับตัวเพิ่มขึ้นมา 75 สตางค์ ส่งผลต่อดัชนี 0.59 จุด อันดับที่ 3 KISS ค่ะ ปรับตัวเพิ่มขึ้นไป 7 บาท 10 สตางค์ ส่งผลต่อดัชนี 0.37 จุด อันดับที่ 4 BDMS ปรับตัวเพิ่มขึ้นไป 10 สตางค์ ส่งผลต่อดัชนี 0.14 จุด และอันดับที่ 5 SCC ปรับตัวเพิ่มขึ้นมา 1 บาท ส่งผลต่อดัชนี 0.10 จุดค่ะ
ครับ OR นี่ล่าสุด 31 บาทนะครับหากดูสัญญาณหรือดูเส้นกราฟที่เป็นรายชั่วโมงของวันนี้นะครับจะเห็นได้ว่า สัญญาณเทคนิคสวยนะครับมีโอกาสนะครับที่เย็นนี้มีโอกาสที่ จะแบบปิดกระโดดได้นะครับอย่างไรก็ตามนะครับอย่างที่ข่าวหุ้นนะครับเรานำเสนอมานะครับตอนนี้ OR เนี่ยก็คือมีเจ้ามือเข้ามาคุมแล้ว
ค่ะ
นะแต่เจ้ามือก็ไม่ได้ใจร้ายหรอกนะครับผมนะครับ
อืม
CPO ล่าสุด 58 บาทนะครับยังคงสามารถที่จะอยู่ในแดนบวกได้นะครับขณะที่หุ้นคิสนะครับที่เพิ่งเข้าซื้อขายในตลาดหลักทรัพย์วันนี้เป็นวันแรกนะครับเช้าวันนี้เองเปิดตัวได้ค่อนข้างที่จะสวยงามนะครับเปิดตัวต้องเปิดนะก็คือ
ค่ะ อืม
15 บาทนะครับแล้วก็มีการปรับตัวเพิ่มขึ้นไปเรื่อยๆนะครับขึ้นไปสูงสุด
ค่ะ
17.90 นะครับล่าสุดราคามีการย่อตัวลงมาเล็กน้อยนะครับอยู่ที่ 14.50 บาทนะครับผมขณะที่ในส่วนของ BDMS นะครับหุ้นโรงพยาบาลอยู่ที่ 20.20 บาทไม่ได้เปลี่ยนแปลงจากการปิดตลาดภาคเช้านะครับแล้วก็ปูนใหญ่นะครับ SCC 370 บาทนะครับ
มาดูในส่วนของหุ้นที่น่าสนใจในมุมมองของแก๊ง4โมงเย็นนะคะ ตัวแรกของวันนี้นะคะ บางจากคอร์ปอเรชั่นจำกัดมหาชนหรือว่า BCP ค่ะ ล่าสุดราคาหุ้นในกระดาน 28 บาท 25 สตางค์นะคะ ปรับตัวลดลงไป 2.59% วันนี้ทำจุดสูงสุดค่ะ 28 บาท 50 สตางค์ และจุดต่ำสุด 27 บาท 25 สตางค์ค่ะ BCP เองก็มีการประกาศกำไรสุทธิไตรมาส 4 นะคะ 251 ล้านบาทนะคะ โดยที่ผลประกอบการเนี่ยนะคะ ถือว่ามีการฟื้นตัวค่ะ เมื่อเทียบกับไตรมาส 3 ที่ผ่านมานะคะ ก็มาจากถือว่ามีการพลิกขาดทุนนะคะ จาก 647 ล้านบาทในไตรมาสก่อนนะคะ ก็ปัจจัยที่หนุนเนี่ยค่ะมาจากค่าการกลั่นนะคะ ที่เพิ่มสูงขึ้นเพราะว่าต้นทุนน้ำมันเนี่ยต่ำลงนะคะ ขณะที่ราคาน้ำมันดิบที่มีการปรับตัวเพิ่มขึ้น ส่งผลให้บริษัทได้รับส่วนแบ่งกำไรจากธุรกิจทรัพยากรเพิ่มขึ้นอย่างมีนัยสำคัญนอกจากนี้นะคะในเรื่องของกำไรนะคะก็ยังมีกำไรจากสต็อกน้ำมันอีก 144 ล้านบาทค่ะ แนวโน้มปี 2564 นะคะมีการประมาณการกำไรสุทธิแต่ระดับ 2,000 ล้านนะคะก็หนุนจากปัจจัยหลักๆ 3 ปัจจัยด้วยกันค่ะ ปัจจัยแรกนะคะอุตสาหกรรมเนี่ยถือว่าค่อนข้างดีขึ้นนะคะเพราะว่าโควิด -19 เริ่มคลี่คลายนะคะแล้วก็ไม่มีการปิดเมืองแบบเต็มรูปแบบทำให้ส่วนต่างราคาน้ำมันสำเร็จรูปเนี่ยค่ะมีการฟื้นตัวตามกิจกรรมการเดินทาง นอกจากนี้ในเรื่องของราคาน้ำมันก็ถือว่ามีเสถียรภาพทำให้ขาดทุนสต็อกน้ำมันจำนวนมากเนี่ยจะไม่เกิดขึ้นอีกนะคะปัจจัยที่2ค่ะขยายกำลังการผลิตนะคะทั้งจากจำนวนแล้วก็กำลังการผลิตในไฟฟ้าในมือนะคะจำนวนสถานีบริการน้ำมันแล้วก็แหล่งปิโตรเลียมแห่งใหม่ด้วยปัจจัยที่3ค่ะประสิทธิภาพในการทำกำไรนะคะถือว่าสูงขึ้นจากโครงการ 3E นะคะเป็นของโรงกลั่นนั่นเองนะคะแล้วก็โครงการล็อกเก็ตนะคะแล้วก็มีการควบคุมค่าใช้จ่ายด้วยระยะยาวนะคะหุ้นก็ถือว่ามีปัจจัยการเติบโตอย่างมีเสถียรภาพนะคะด้วยการที่เป็นบริษัทพลังงานที่เน้นขยายธุรกิจสีเขียวนะคะซึ่งสอดคล้องกับกระแสความต้องการใช้พลังงานในอนาคต และก็ความสนใจของนักลงทุนค่ะ ในเรื่องของตัว upside นะคะก็ยังมีปัจจัยบวกนะคะในเรื่องของแผนการ spin off บริษัทลูกนะคะแล้วก็ความสำเร็จในเรื่องของการเข้าลงทุนในธุรกิจสตาร์ทอัพนะคะซึ่งยังไม่รวมอยู่ในประมาณการปัจจุบันนี้ที่นักวิเคราะห์มีการคาดการณ์กันเอาไว้ นอกจากนี้ค่ะ BCPA มีการประกาศจ่ายเงินปันผลนะคะครึ่งปีหลังนะคะ 0.40 บาทต่อหุ้น คิดเป็น Dividend Yield ประมาณ 1.4% นะคะ ขึ้นเครื่องหมาย XD 3 มีนาคมจ่ายเงิน 22 เมษายนนี้ค่ะ
ครับ มาดูราคาเป้าหมายกันนะครับ
ราคาเป้าหมายของ BCP ค่ะ บริษัทหลักทรัพย์ DBS Vickers แนะนำซื้อราคาเป้าหมาย 32 บาท บริษัทหลักทรัพย์โนมุระพัฒนสิน แนะนำซื้อราคาเป้าหมาย 32 บาทเช่นเดียวกันค่ะ
ครับมาดูหุ้นสมบูรณ์แอดวานซ์เทคโนโลยีหรือ SAT กันบ้างนะครับ SAT
ค่ะล่าสุดราคาหุ้น 17 บาท 40 สตางค์นะคะ ปรับตัวเพิ่มขึ้นมา 6.75% ค่ะ วันนี้ทำจุดสูงสุดนะคะ อยู่ที่ระดับ 17 บาท 70 สตางค์ และจุดต่ำสุด 16 บาท 90 สตางค์ค่ะ กำไรสุทธินะคะของสมบูรณ์แอดวานซ์นะคะก็ 240 ล้านบาทในช่วงของไตรมาส 4 นะคะ มีการปรับตัวเพิ่มเกือบ 200% จากไตรมาส 3 ก็ถือว่าสูงกว่าประมาณการที่มีการคาดการณ์นะคะ จะอยู่ที่ระดับ 157 ล้านนะคะ ก็กำไรสุทธิที่เพิ่มสูงขึ้นมาจากอัตรากำไรค่ะที่เพิ่มสูงขึ้นกว่าที่มีการคาดการณ์กันเอาไว้ นอกจากนี้ในเรื่องของประสิทธิภาพการทำกำไรนะคะ ก็ถือว่าดีขึ้นด้วยนะคะ จากการที่บริษัทเนี่ยมีการประหยัดต่อขนาดหรือ Economy of Scale แล้วก็มีการควบคุมต้นทุนได้ดี ส่งผลให้อัตรากำไรขั้นต้นเนี่ยปรับตัวเพิ่มสูงขึ้นนะคะ จากช่วงของไตรมาส 35.1% เนี่ยมาแต่ระดับ 18% นั่นเอง แล้วก็ในเรื่องของอัตรากำไรขั้นต้นนะคะ ก็ถือว่าดีกว่าประมาณการนะคะ ที่คาดเอาไว้อยู่ที่ 16% นั่นเองแนวโน้มไตรมาส 1 ของปี 2564 คาดการณ์ผลประกอบการยังมีการฟื้นตัวอย่างต่อเนื่องตามอุตสาหกรรมการผลิตที่เริ่มฟื้นตัว ส่วนประเด็นที่ค่าย Honda เนี่ยประกาศหยุดลายการผลิตในนิคมรจนะปราจีนบุรีเป็นการชั่วคราว 13 วันนะคะ ก็ในช่วงของเดือนมกราคมที่ผ่านมานะคะ เนื่องจากปัญหา supply chain ในต่างประเทศสะดุดเนี่ยมองว่าจะเป็นผลกระทบเชิงลบเพียงระยะสั้นเท่านั้น แล้วก็บริษัทเนี่ยมีการชี้แจงนะคะว่าสัดส่วนรายได้จาก Honda เนี่ยเพียงแค่ 4% เท่านั้น จึงไม่กระทบอย่างมีนัยสำคัญ แล้วก็ในเรื่องของการรับรู้รายได้จากลูกค้าใหม่นะคะจากบริษัทดาน่านะคะประเทศอเมริกาอย่างเต็มไตรมาสด้วย ภาพรวมในปี 2564 คาดการณ์ว่าโควิด -19 ทั่วโลกจะค่อยๆคลี่คลายไปในทิศทางที่ดีขึ้น หลังจากเริ่มมีการฉีดวัคซีนการรักษานะคะแล้วก็การผลิตในระดับอุตสาหกรรมเนี่ยปรับสู่ระดับปกติประมาณ 70-80% นะคะเทียบกับปี 2563 ที่ลงไปถึง 50-60% ค่ะ มีการประเมินยอดผลิตภัณฑ์รถยนต์ในอุตสาหกรรมจะเพิ่มขึ้น 12% นะคะแต่ระดับ 1.59 ล้านคัน ถือว่าสูงกว่าที่มีการคาดการณ์กันเอาไว้ก่อนหน้านี้ นอกจากนี้สมบูรณ์แอดวานซ์เองนะคะก็ยังมีปัจจัยบวกจากออเดอร์ส่งออกไปอเมริกาเต็มปีด้วยนะคาดการณ์รายได้จะมีการปรับตัวเพิ่มขึ้น 12% แต่ระดับ 6,530 ล้านบาทนอกจากนี้นะคะยังมีในเรื่องของการจ่ายเงินปันผลด้วยนะคะในปี 2563 48 สตางค์ต่อหุ้นนะคะขึ้นเครื่องหมาย XD 3 มีนาคมนี้ คิดเป็น Dividend Yield จากราคาปัจจุบันเนี่ยประมาณ 3% นะคะแล้วก็คาดการณ์ว่าในปี 2564 นี้จะมีการจ่ายปันผลเพิ่มขึ้นนะคะก็แต่ระดับ 5.5% ค่ะ
มาดูราคาเป้าหมายกันนะครับของหุ้น SAT
ราคาเป้าหมายของสมบูรณ์แอดวานซ์ค่ะบริษัทหลักทรัพย์ธนชาติแนะนำซื้อราคาเป้าหมาย 20 บาทบริษัทหลักทรัพย์โนมุระพัฒนสินแนะนำ trading buy ราคาเป้าหมาย 18 บาทค่ะ
ครับผมมาดูความเคลื่อนไหวของตลาดหุ้นฝั่งยุโรปกันบ้างครับ ตลาดหุ้นยุโรปนะครับเปิดทำการมาในช่วงเวลาบ่ายตามเราในประเทศไทยนะครับผมและของเยอรมันล่าสุดนั้นบวกอยู่ประมาณ 51 จุด CAC 40 ตลาดหุ้นฝรั่งเศสบวก 23 จุด ตลาดหลักทรัพย์ลอนดอนดัชนี 400 บวกขึ้นมาเล็กน้อยนะครับประมาณ 1 จุด เช่นเดียวกับทางด้านอิตาลีนะครับที่บวกขึ้นมาประมาณ 1-2 จุดนะครับผมก็จะเห็นได้ว่าหุ้นยุโรปหุ้นเอเชียเนี่ยนะครับรวมถึงของประเทศไทยเองนะครับจะเคลื่อนไหวไปในทิศทางเหมือนกับ เดียวกันนะครับคือแกว่งตัวนะครับของเขาแกว่งขึ้นของเราแกว่งลงนะครับผม
ค่ะ มาดูคำถามแล้วก็ทักทายจากนักลงทุนนะคะผ่านช่องทาง Facebook Live ค่ะมีคุณอานนท์ทักทายเข้ามาคุณเจน้ำเพชรนะคะสอบถามถึงหุ้นของ VI เข้ามาด้วยนะคะ
VGI ป่ะครับ VI
เป็น VI ค่ะ
เอา VI นะครับผม
ค่ะ
V อ๋อโอเค Venture นะครับผมแหมราคาหุ้น ไม่ค่อยสวยเลยอะนะครับผม นะครับ ก็ ตัวนี้ผมไม่ได้มีข้อมูลมากนะครับผมตัวของ
ค่ะ
VI นะครับผมเลยไม่สามารถที่จะให้ความเห็นเกี่ยวกับเรื่องของข้อมูลพื้นฐานของเขาได้นะครับผมแต่ดูจาก
อืมใช่ค่ะ
กราฟเขาแล้วเนี่ยนะครับในช่วงประมาณ1เดือนที่ผ่านมาราคาหุ้น ลงจากระดับประมาณ 4.50 บาทเนี่ยนะครับลงมาเหลือบาทกว่าเนี่ยแหม คือทรงไม่ดีเลย
ค่ะ
นะครับผมทรงไม่ดีเลยนะครับถ้ามีหุ้นอยู่แล้วเนี่ยก็ คือไม่แนะนำให้ถัวเฉลี่ยด้วยนะ
อืม
แต่ถ้าเกิดสนใจว่าอยากจะเข้าไปลงทุนจริงๆเนี่ย อาจจะพอเล่นรอบได้แถวบริเวณสักบาท 60 บาท 80 ประมาณนี้แหละ
ใช่ค่ะ
นะครับผมนะครับ
เดี๋ยวมีอีกตัวหนึ่งนะคะก็ไม่แน่ใจว่าคุณเจน้ำเพชรนะคะสอบถามถึง VI หรือ VL เข้ามานะคะเพราะว่าตัว I หรือตัว L เนี่ยมันค่อนข้างคาบเกี่ยวกันนะคะแต่ถ้าเป็น VL เนี่ยนะคะก็วันนี้ขึ้นมาประมาณ 12.43% เลย
ครับผมฮะ
ค่ะก็ยังถือว่ามีการเพิ่มขึ้นมาก้าวกระโดดแต่ว่าค่อนข้างน่ากลัวนิดนึงนะคะเมื่อดูในตัวของราคาที่ปรับตัวเพิ่มขึ้นมานะคะแล้วก็ก่อนหน้านี้นะคะก็มองว่านักวิเคราะห์เนี่ยค่ะมองว่าหุ้นเนี่ยถือว่าค่อนข้างที่จะปรับตัวเพิ่มขึ้นมาสูงแล้วนะคะถึงแม้ว่าในเรื่องของกำไรเนี่ยก็ถือว่ามีทิศทางที่ค่อนข้างดีนะคะแต่ว่าก็ลองให้แนะจับตากันดูนะคะเพราะว่าตอนนี้เนี่ยในเรื่องของตัวราคาหุ้นเนี่ยเพิ่มขึ้นมาค่อนข้างสูงนะคะแล้วก็อัพไซด์เนี่ยค่อนข้างจำกัดแล้วนะคะ
ครับผมว่า คุณผู้ชม ถ้าเมื่อกี้น่าจะถามเรื่องของ VL มากกว่าหรือเปล่าวะใช่ไหม
น่าจะเป็นตัว VL ว่าสภาพคล่องก็จะเยอะกว่าด้วยค่ะ
ใช่ไหม ใช่ ใช่นะครับผมเพราะว่า VL วันนี้คือเป็นที่สนใจของนักลงทุนมากนะครับแล้วก็ราคาหุ้นมีการปรับตัวเพิ่มขึ้นมาค่อนข้างที่จะต่อเนื่องนะครับผมคือแม้ว่าตัวของ
อืม ค่ะ
PE เนี่ยปัจจุบันอยู่ที่ประมาณ 16-17 เท่าแล้วก็ Dividend Yield ค่อนข้างที่จะสูงประมาณสัก 4% ได้นะครับแต่ด้วยความที่ว่าราคาหุ้นมีการปรับตัวขึ้นมาค่อนข้างที่จะเร็วและแรงนะครับผมก็อาจจะต้องระมัดระวังเกี่ยวกับเรื่องของการขายทำกำไรนะครับผม
ค่ะ อืม ค่ะ
เราก็ต้องแบบ เป็นสายย่อ
อืม
นะครับแบบย่อมาก็ซื้อนะครับดูสัญญาณทางเทคนิคดีๆนะครับผม
ค่ะ ค่ะ
ฮะ
คุณทิพาพรส่งข้อความทักทายกันเข้ามานะคะคุณภูริเดชสอบถามถึงหุ้นสตาร์คเข้ามาค่ะ
อ๋อสตาร์คนะครับผมแหมสตาร์คนี่คือราคาหุ้นเนี่ยวันก่อนก็มีนักลงทุนถามมานะ
ค่ะ
ครับผมปรากฏว่า ราคามันร่วงลงเรื่อยๆเลยอะนะครับผมร่วงลงแบบค่อยๆร่วงค่อยๆร่วงนะครับเคยขึ้นคือพยายามขึ้นไปยืน5บาทแล้วยืนไม่ได้อะนะครับผมพอผ่านไม่ได้เนี่ยราคาก็จะลงแบบนี้แหละ
อืม ค่ะ อืม
นะครับผม
มาช่องทาง YouTube บ้างนะคะมีคุณยามะสอบถามถึงหุ้นของ STA เข้ามานะคะบอกขอทราบในเรื่องของตัวแนวโน้มราคาหุ้นหน่อยนะคะ
แหมหุ้นกัญชงกัญชาตอนนี้ มาเลยนะครับผม
<chuckles> ค่ะ
เหมือนกับก่อนหน้านี้ที่เขาบอกว่าใครจะทำโรงไฟฟ้าอะไรนะ ราคาหุ้นก็วิ่งเลยนะครับผมนี่อีกนะครับผมกัญชง
ก่อนหน้านี้นะถือเป็นไซเคิลของเขาค่ะ
ใช่นี่กัญชงนี่ขนาดกัญชายังไม่มาแค่กัญชง
<chuckles> ใช่ค่ะ
นะครับผมแค่บอกว่า จะเข้าไปทำอะไรที่เกี่ยวข้องกับทางด้านกัญชงเนี่ยราคาหุ้นเนี่ย ดีดเลยทันที
อืม
นะครับผม ก็ เล่นสั้นได้อะถ้าเกิดราคาหุ้นมาแบบนี้นะครับในส่วนตัวผมก็บอกว่าคือต้องเล่นสั้นอย่างเดียวเลยอะนะครับผมอย่าแบบไป
อืม
เข้าเสร็จแล้วก็ ถืออยู่นาน
ใช่ค่ะ
นะครับผมส่วน Dividend Yield ที่เห็นอยู่ 5% เนี่ยที่ขึ้นอยู่หน้าจอเนี่ยนะครับคือเขาคิดจาก4ไตรมาสย้อนหลัง
อืม
นะครับผมอาจจะต้องมาอัปเดตกันดูทีหนึ่งนะครับอย่างไรก็ตาม
ค่ะ
PE ไม่ได้ถือว่าสูงมากนะ
ค่ะ
ประมาณ7เท่าเพราะว่ากำไรก่อนหน้านี้ค่อนข้างที่จะเติบโตก้าวกระโดดนะครับแล้วก็ PBV ก็ประมาณสัก 1.99 เท่าเท่านั้นเองนะครับคือดูจากข้อมูลตัวเลขพื้นฐานนะยังถือว่าค่อนข้างที่จะดีนะครับ
ค่ะ
แต่ราคาหุ้นน่ะมันขึ้นมาเร็วและแรง
อืมใช่ค่ะ
นะครับในระยะสั้นก็อาจจะมีการย่อตัวลงมาบ้างนะครับ
มีคุณพีรพงศ์ค่ะบอกสวัสดีคุณธนชัยแล้วก็คุณพันรุ้งนะคะสวัสดีค่ะ
สวัสดีเช่นเดียวกันครับ
ค่ะแล้วก็มีคุณชานนท์นะคะสอบถามแนวโน้มของ BDMS เข้ามาค่ะ
จริงๆหุ้นโรงพยาบาลเนี่ยก็ถือว่ากำลังดีวันดีคืนนะครับแต่สำหรับ BDMS เนี่ยหากดูกราฟจะเห็นไหมครับ คือถ้าเกิดว่าดูยืดๆหน่อยนะไอ้ช่วงที่มันอยู่ นะสัก2เดือนนะมันจริงๆเกือบจะตรงไปไม้บรรทัดเลยนะ
อืม
คือราคาอยู่ประมาณนะ20-21 บาทวนเวียนกันอยู่ประมาณนี้แหละนะครับผมหุ้นของ
ค่ะ
BDMS นะครับแต่ แนวโน้มไตรมาส 4ผมจำตัวเลขไม่ได้นะครับไม่จำไม่ได้ว่า ผลประกอบการเขาออกมาจะเป็นยังไงบ้างนะครับรู้แต่เพียงว่า64เนี่ย ดูดี
อืม
นะครับผมดูดีนะครับจะออกมาดูดี
ค่ะก็แนวโน้มของ BDMS นะคะในช่วงของครึ่งปีหลังของปี 2563 ถือว่าเริ่มฟื้นตัวขึ้นมานะคะก็ถือว่าใกล้เคียงกับช่วงก่อนที่จะเกิดโควิดนะคะแล้วก็ปี 2564 ก็แนวโน้มก็ยังมีการเติบโตอย่างต่อเนื่องนะคะ มีสอบถามถึงหุ้นน้องใหม่นะคะอย่างหุ้นคิสเข้ามาด้วยนะคะบอกว่าแนวโน้มเนี่ยจะขึ้นต่ออีกหรือเปล่านะคะ
คือ อย่างที่เคยบอกไปนะครับหุ้น IPO เนี่ย30 วันอันตราย30 วันเนี่ยคือนับจากวันที่เข้าเทรดนะครับแล้วก็นับอีก30
อืม
วัน
ค่ะ
นะครับคือราคาหุ้นเนี่ยจะยังคงค่อนข้างที่จะผันผวนอยู่
ค่ะ
บางหุ้นเนี่ย อาจจะใช้เวลาเพียงแค่ประมาณสัก2 สัปดาห์ก็เริ่มนิ่งละแต่หุ้นบางตัวหากอยู่ในความสนใจของนักลงทุนมากๆเนี่ย
ค่ะ
อาจจะใช้เวลา 3-4 สัปดาห์เลยนะครับราคาก็จะสวิงขึ้นสวิงลงนะครับผม
อืม ค่ะ
บางทีราคาเนี่ยเขาก็กำหนดขึ้นมาเนี่ย เหมือนกับว่ามีส่วนลดให้นิดหน่อย
อืม
นะครับแต่ด้วยความที่ว่าอาจจะเป็นหุ้นที่ พื้นฐานดีนะครับแนวโน้มดีนะครับนักลงทุนก็จะมองแบบ
ค่ะ
ไปข้างหน้าเลยนะครับมองไปแบบ 2-3 ปีข้างหน้าคุณเอาทิศทางของ บริษัทเขาอีก 2-3 ปีข้างหน้าน่ะมาเล่นไง
ใช่ค่ะ
นะครับผมก็อาจจะทำให้ราคาหุ้นนั้นดูแพงไปหน่อย
อืม
นะครับผม
ค่ะ
อย่างไรก็ตามนะครับหากจะเล่นจริงเนี่ยก็อย่างที่เคยบอกไปนะครับมันต้องสั้นจริงๆนะครับแล้วก็เข้าไวออกไวและด้วยความที่ว่าวันนี้เพิ่งจะเข้าซื้อขายในวันแรกมันไม่มีกราฟก่อนหน้านี้ มองให้เป็น แนวทางได้นะครับก็ต้องมองเป็นกราฟรายชั่วโมงไปนะครับจะเห็นได้ว่าราคาหุ้นเนี่ยพอเปิดกระโดดขึ้นมา16
ใช่
บาทอยู่ประมาณนี้นะครับแล้วก็ ช่วงประมาณสัก15 นาทีแรกอาจจะสวิงเล็กน้อยนะครับก่อนที่จะค่อยๆประมาณสัก 10 โมงครึ่งเนี่ยราคาค่อยๆเริ่มนิ่งละนะครับช่องในการเคลื่อนไหวเนี่ยจะไม่ได้มากละแล้วก็จะมาสวิงอีกทีนึงเนี่ยตอนประมาณ
ค่ะ
3:45 นะครับในส่วนของคิสนะครับผม
ค่ะ
ก็ เนี่ยอันนี้จะเห็นได้ไหมครับว่าหุ้นค่อยๆค่อยๆลอยตัวลงมาละนะครับผม
อืม ค่ะ
ก็ อาจจะพอเล่นได้อยู่
อืม
นะครับอาจจะพอเล่นได้อยู่
ค่ะ
นะครับสำหรับตัวคิสนะครับอย่างไรก็ตาม หุ้น IPO บางตัวเนี่ยบวกวันแรกนะ แต่ด้วยความที่ว่าบางที มันต้องดูจำนวนหุ้นด้วยอ่ะ
ค่ะ
ถ้าจำนวนหุ้นเขาออกมาเยอะนะครับมูลค่าการระดมทุนค่อนข้างสูงวันแรกไปแรงแล้วเนี่ยวันต่อมาเนี่ย แรงมันเฉื่อยละ
อืม
เดี๋ยวบางทีจะตกละนะครับมันอาจจะแตกต่างจากหุ้น
ใช่ค่ะ
IPO บางตัวนะครับที่เขาจำนวนหุ้นน้อยอ่ะ
อืม
นะอาจจะออกมาแค่ 50-60 ล้านหุ้นนะครับวันแรกไปแรงละวันที่2ก็ยังเป็นที่ต้องการอยู่แล้วมันไม่มีคนขายมันก็ยังไปได้เป็นอยู่นะครับผมมันต้องมีหลายๆองค์ประกอบเข้ามาเกี่ยวข้องด้วยนะครับ
ใช่ค่ะ มีคนอุ๋ยสอบถามถึงตัวของ AOT เข้ามาค่ะ บอกว่า AOT เนี่ยรับได้หรือเปล่านะคะ ราคาก็ลงมาต่อเนื่องเลยนะคะ
คือจริงๆมันก็เป็นหุ้นพิมพ์นิยมอะนะครับผมก่อนหน้านี้ก็เก็งกำไรเกี่ยวกับเรื่องของวัคซีนวีซ่ากันนะครับแล้วก็ล่าสุดเนี่ยยังไม่เห็นความคืบหน้าเลย
อืม ค่ะ
พอยังไม่เห็นความคืบหน้าเสร็จราคาหุ้นก็โรยตัวลงมานะครับผมแล้วก็
อืม
อาจจะต้องรอวัคซีนรอบแรกมาก่อนด้วยนะครับว่า เห็นบอกว่าจะมาไปสัปดาห์หน้าละ
ค่ะ
นะครับผมแล้วก็แต่คนก็ต้องการดูว่ากว่าประชาชนหรือกว่าคนทั่วไปจะได้ฉีดน่ะเมื่อไหร่ไง
ใช่ค่ะ
นะครับผมเพราะว่าแม้ว่าต่างประเทศน่ะจะฉีดกันละแต่ของเราเนี่ยยังไม่ได้ฉีด
อืม
นะครับผมหากสมมติว่าคุณพันลุงเนี่ย
ค่ะ
เป็นคนฝรั่งเศส
อืม
นะครับผมเป็นคนฝรั่งเศสคนอังกฤษแล้วกันนะ
ค่ะอังกฤษ
คนอังกฤษนะครับฉีดวัคซีนแล้ว
ค่ะ
ประเทศไทย ยังไม่ฉีดวัคซีนกันเลยคุณพันลุงมาไหมครับ
แหมความเสี่ยงเยอะนะคะ
ใช่
ต่อให้เราจะมั่นใจตัวเรานะคะ
ยังไม่มานะครับผมยังไม่มานะครับยังไม่มานะครับก็อาจจะทำให้ธุรกิจทางด้านการท่องเที่ยวนะครับก็อาจจะต้องรอสักหน่อยนะครับรอวัคซีนกันนะครับผมฮะ
ค่ะ อืม นอกจากนี้ก็มีอีกหลายๆท่านส่งข้อความทักทายกันเข้ามานะคะขอบพระคุณทุกๆท่านค่ะ
ครับผม 16:23 น.นะครับตอนนี้ดัชนีตลาดหลักทรัพย์อยู่ที่ 1,500 จุดพอดีเลยนะครับถือว่าเป็นแนวต้านในช่วงของภาคบ่ายนะครับหากสามารถที่จะขึ้นมายืนปิดเหนือได้นะครับก็ถือว่าเป็นเซนติเมนต์ค่อนข้างที่จะดีพอสมควรเลยนะครับ
ค่ะ
ล่าสุดก็ 1,501 จุดนะครับลงมาก็ประมาณสัก
อืม
10 จุดได้นะครับผมตอนนี้สู้กันอยู่นะครับส่วนหุ้น OR นะครับที่เป็นหุ้นมหาชนนะครับตัวจริงเสียงจริงนะครับตอนนี้นะครับสู้กันอยู่ระหว่าง 30.75 ถึง 31 บาท นะครับ PTT OR นะครับผม ทั้งหมดนี้คือรายการแก๊ง 4 โมงเย็นวันนี้ผมแล้วก็น้องฟิล์มขอลาท่านผู้ชมไปก่อนพบกันใหม่วันจันทร์สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
ข่าวหุ้นTV Online กระบอกเสียงอิสระแห่งตลาดทุน